สวัสดีครับพวกผมลิฟนะครับ ก็วันนี้มาแปลกนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้มีโทรศัพท์มานะครับ ก็คือเขาบอกว่าของที่ผมสั่งซื้อมันมาแล้ว มันเป็นหูฟังรูปร่างอย่างนี้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นกันทีหลังนะครับ ก็อยู่ไกลๆจะได้ยินเสียงไหมเนาะถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวกูพากเอาแล้วกัน นะฮะ ก็ประเด็นคือไอ้นี่เมื่อกี้เขาบอกว่าของมันมาแล้ว ซึ่งผมงงอยู่จังนึงเงาโอ้ยเหี้ยย้อนแสง นะฮะ คือของอ่ะวันเนี้ยวันที่ 17 แต่กำหนดการส่งของอ่ะคือที่เขาวางไว้ใน Lazada คือ วันที่ 19 ถึง 19 ธันวาจนถึง 8 มกราคม คือมันยังไม่ถึงเวลาเลยเว้ย มาแล้ว แล้วกูไปตรวจสอบใหม่ที แม่งของไม่ได้อยู่ในไทยสัตว์มาจากต่างประเทศส่งมา ที่สุดคือที่มันนานๆนี่คือผ่านศุลกากรเมืองไทย150 บาท คุ้มอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันยังไง ว่าของมันยังไงนะครับ งั้นก็ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่าเขาโทรมาอีกทีแล้วกันเนาะ ก็ไอสัตว์จะทำหน้าแบ๊วถ้ากูมี ไอเหี้ยกูไว้หนวดแกทำหน้าแบ๊วนี่มึงไม่น่าไม่ให้ไอเหี้ยเนี่ยรอยแผลจากสิวเยอะแยะมึงอย่าทำหน้าแบ๊วเลยไอ้เหี้ยรีบ <laughs> แล้วก็ขอบคุณสำหรับ 31 Subscribe นะครับ เพิ่มมานิดๆหน่อยๆก็ยังดีวะ ดีกว่ามันไม่ขึ้นเลย แต่ยังไงผมก็แพ้เพื่อนผมแล้วบานาน่ากูเกมแม่งล่อไป100 วัตซับ ทั้งๆที่แม่งอะไรวะทำเกี่ยวกับพวกเครื่องบินทหารเกี่ยวกับกองทัพสงสัยคนสมัยนี้ ชอบพวกทหารมากกว่า แล้วถ้าคนเราชอบเรื่องทหารแล้วทำไมตอนเกณฑ์ทหารทำไมมีคนอยากได้ใบดำเยอะจังวะ สงสัยอยากรู้จักแต่ไม่อยากเป็น อ้าวตัดโอเคนานละ รอนานละ แล้วก็ไม่มีอะไรจะทำจริงๆอ่ะเนี่ย นั่งอยู่กับมอไซค์เนี่ย นั่งบนมอไซค์คันเก่าลุงเขา นั่งรอของเนี่ยแต่นั่งอย่างนี้สบายตูดดีกว่านะดีกว่าไปนั่งบนบันไดเนี่ย ฮะก็บ้านผมก็อย่างเงี้ย โอเคครับได้ของมาแล้ว150มาเปิดเลย ขาตั้งไม่ดี ก็ ส่งมาจาก Lazada นะครับผ่านแครี่ เนี่ยอย่างเงี้ย ในกล้องกลับด้านแต่ไม่รู้ว่าในตัววิดีโอมันจะกลับด้านใช่ไหมก็ ระวังหน่อย คือว่ามันอาจจะมีที่ให้ฉีกก็จริงแต่ว่ามันเหนียวอ่ะผมฉีกไอ้บริษัท ผมฉีกของที่ผมสั่งมาจาก Lazada หลายอย่างแล้วแม่ง เหนียวมาก เหี้ยเมื่อกี้ฝุ่นเข้าปากนะ มันเป็นอะไร คือจำได้เป็นหูฟังแต่มันบรรจุห่อยังไงของมัน ไม่เข้าใจ ทำไมมันมาเป็นถุงอย่างนี้ทำไมมันไม่ใช่กล่องหรืออะไร อ๋อมันห่อมาอย่างนี้เลย หมดละ มีแค่นี้ นะครับได้แผ่นโง่ๆแผ่นหนึ่งไม่ใช่ของอยู่ข้างใน นี่ฮะ ชัดเลยถูกฉีกมาจากศุลกากร 100% ถูกศุลกากรฉีกแล้ว 100% โอเคฉีกเอา QR code ออกไปซะ เจ็ดโด อ๋อมีข้างซ้าย ปรับขนาดได้ ดีเลยเพราะ มันไม่ใช่แบบครอบแต่ว่าแค่ปิดข้างหู ดึงออกมาหน่อยนะสองระดับ โอเค ไม้มันสั้นปรับได้ไหมเนี่ย โอเคไม่ได้ได้แค่นี้ ปรับไม้ไม่ได้ได้แค่นี้ โอเคต้องใกล้ๆหน่อยเว้ย ได้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าไอ้เหี้ยมาอยู่แค่เนี้ยมันได้ไหม คือแบบสั่งมาเล็กไปปะวะ ไอ้เหี้ยเล็กไปเปล่าอ่ะกูลองปรับมันลงอีกนิดนึง มันพวกหูฟังโอเปอเรเตอร์ในหนังอะไอ้ที่ว่ามัน อะไรวะที่ว่ามันสั้นแค่นี้แต่แม่งพูดรู้เรื่องนะ ปรับไหน ยาวไม่เท่ากันด้วยนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบตรงด้วยวิธีนี้แล้วกันเนาะนะฮะสำหรับด้วยการอ่านคอมเมนต์แล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย คืออ่านนะแต่ว่า ไม่ได้ตอบกลับสักเท่าไหร่หรอกมาเรามาลองดูว่าไอ้ไม้นี่นี่ผมขอให้ฟังนะว่ามันติดไหมกับไม้ตรงนี้ มันติดไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เนาะ กูกดหรือยังไอ้สัตว์โอเค เดี๋ยวเราครับเข้าไอ้แอปนี้เลย ผมลองเช็ค ช่วงที่ผมรอของมันมีคอมเมนต์มาด้วยไง เดี๋ยวว่าจะได้อ่านคอมเมนต์เลยดีกว่า มา เดี๋ยวเปิดดูเพิ่มเติมเลย แล้วแว่นกูไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอก โอเค อันล่าสุดมาจากไอ้นี่ ไอ้ reaction ตัวอย่างหนังสิงสู่ เขาบอกว่ามันเกิน YouTube แล้วอะความจริง ขอบจ๋า อ๋อ ชอบจ๋านะ แต่เรื่องนี้คงผ่าน กลับชอบความหลอนของบ้านผีสิง กอล์ฟกับใครจำไม่ได้ มาก แม่นเว้นยังไงของมัน มากกว่าหลอนกว่าคือดูแล้วมันเรียวกว่า หนังผีสิงที่ว่าพี่ก๊อฟเล่นอะไรอย่างนั้นป่ะ เดี๋ยวดูดิ หนังเรื่องอะไร แต่ไม่รู้เลย มันไม่เรียวจริงเลยตอน แรกแอบชอบ ตอนแรกผมว่าเขาคิดน่าจะเขียนว่าตอนแรกเปล่า ตอนแรกแอบชอบโปสเตอร์ แต่คงไม่ดูในโรง คือมันไม่เรียวอะไรเลย จริง ผมสำหรับผมดูตัวอย่างมันก็ไม่เรียวนะ คือใครวะ มันจะมีมนุษย์คนไหนอยากเจอผีอยากเรียกวิญญาณกลับร่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็พี่เขาก็คอมเมนต์ชื่อหนังที่ว่าเขาจำได้ บ้า ไมเฮาส์ขัง บ้านขังวิญญาณ มันเรียวกว่า เพิ่งจำชื่อได้ พี่คนเดียวแม่งเล่น กดเลยฮะ หัวใจ นี่ครับ คือยอดคอมเมนต์ที่ผมชอบ เพราะว่าเขาให้ความเห็นไงว่า มันมีเหตุผล คือหนังสมัยเนี้ย คนเราไม่ได้ดูที่ว่าความหวือหวาละ มันดูที่ความเรียว ความสมจริง ดูอย่างสมัยก่อน คนเราชอบดูหนังแบบไหน กำลังภายใน อะไรอะ จี้กง เปาบุญจิ้น มันบางครั้งมันไม่เลียว โดดไปไปมามาที่บนกิ่งไผ่เนี่ยนะ เห็นไหม หนังสมัยก่อนเนี่ยมันเวอร์วังอะ แบบหนังแอคชั่นก็แบบ สัตว์คนเดียว one man army ยิงไม่เคยเจ็บ อะไรกัน หนังหุ่นยนต์กับโรโบคอปอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยเลียวเท่าไหร่ แต่โรโบคอปอาจจะเลียวหน่อยนะ แต่หนังปัจจุบันเนี่ย เน้นความสมจริง จับผิดกันเป็นว่าเล่นเลย แต่ก็ยังงงว่าบางคนมันชอบ บางคนบอกว่าชอบความเรียว แต่แม่งก็ด่าพวกจับผิดหนัง มาต่อเลย ต่อที่คอมเมนต์ต่อไป อันนี้ผมดูแล้ว ชื่นใจมาก ตอนนั้นดูก่อนจะนอน ไอ ตอนผมพากย์เสียงตัวอย่างแรกโปเกมอนนะฮะ ต้องดูอย่างนี้ดีกว่าพัฒนาต่อไปนะคะสู้ๆ ชอบมากเลยค่ะคลิปนี้รอดูอยู่นะสักวันต้องดังแน่ คำถามคือกูจะดังได้ไหมขนาดหูฟังที่กูซื้อมาผมว่าไมค์มันไม่ติดนะ ไมค์เหมือนเป็นไมค์เกย์อะไมค์เกย์อะ กูต้องใช้เสียงไมค์จากโทรศัพท์เนี่ยแต่ก็ดีเวลา อะไรมันก็จะไม่อะไรไม่มากเท่าไหร่ แล้วในอันนี้ผมตอบกลับไปแล้ว ขอบคุณนะครับที่ชื่นชมตอนนี้ผมกำลังพยายามอยู่ครับแต่คงจะลำบากนิดหน่อยเพราะว่ามือถือผมกากจริงครับกากจริงนะมือถือผม แรม1 รอม8เองมั้งจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นสเปคฮะตรงนี้ ครับ ขึ้นสเปคข้างๆสีดำๆข้างๆนี่แหละ สอนวิธีใช้ GTA Shader ของ Standard Edition ซึ่งผมบอกเลยว่า ผมเห็นคอมเมนต์เนี้ยกับคอมเมนต์เมื่อกี้ไอ้คอมเมนต์ของช่องใจขนมอ่ะ ผมบอกเลยนะว่าอยากทำคลิป S Talk มากอยากทำ S Talk คือคอมเมนต์ส่งเสริมคอมเมนต์ติกับคอมเมนต์กวนส้นตีนชื่อหัวข้อนะแต่ไม่ทำเพราะว่า มันเสียสีเกินไปเพราะว่าตอนนั้นช่อง RG Review ช่องที่ผมชอบเขาปิดตัวไปนะครับปิดขนาดแฟนเพจปิดอะไรหมดเลย พูดตรงนี้เลยแล้วกันว่า ไอ้คอมเมนต์ที่ด่าว่าลิ้นไก่สั้นเนี่ย กูจะกดหัวใจไปทำหอแล้วก็กดเป็นมารยาทไอ้คนนี้บอกเลยผมกดเป็นมารยาทแค่นั้นเอง ใครที่คอมเมนต์ในช่องผมไม่ต้องห่วงได้หัวใจแน่ได้หัวใจแน่นอนเพราะว่าผมกดให้ทุกคนอะ ขอแค่มึงเม้นมาแบบ มึงกล้าเม้นผมก็กล้าให้ ไม่ใช่เพราะว่าผมยังไงผมก็ดูคอมเมนต์ทุกวันอยู่แล้วแต่ถ้าผมเหนื่อยไม่อยากดูถ้าอันไหนผมไม่พอถ้าอันไหนผมโมโหจริงผมกดผมไม่กดนะกด dislike ด้วย ครับคือมันก็จริงที่ว่าแต่ที่ผมกดหัวใจให้เพราะว่าผม บางครั้งผมพูดไม่ชัดบางครั้งผมนึกคำไม่ออกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ต่อมา <laughs> ชื่อคลิปแม่งก็กินขาดแล้ว นี่แหละเรือดำน้ำที่ท่านประ ไม่พูดไอตัวอย่างหนัง Hunter Killer ไอ้นี่ก็ผมว่าก็น่าจะออกแนวกวนส้นตีนอยู่หน่อยๆนะแม่งอยู่ดีๆก็555ทั้งที่ในคลิปมันไม่ตลกหรอกนะ เหมือนประชดประชันมากกว่าผมถามเลยแล้วอะไรเหรอครับอยากรู้บอกว่าหัวเราะเฉยๆ ตอบเลยครับผม อันนี้ผมทำอันนี้ผมเม้นเอง สองอันนี้ มันก็คือไอช่อง Banana Good Game อันนี้ user ที่2มันตอนดูหนังโป๊มั้ง <laughs> แล้วกูก็คอมเมนต์อีกสะดุดจนได้คือมันกระตุกบ่อยช่วงนั้น ตัวอย่างที่2 Spider-Man Into the Spider-Verse อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมที่ ในยุคหลังๆในครึ่งปีหลังมาในปีหลังอะที่ว่าผม เนี่ยเห็นไหมพูดไม่ถูกอะ มี dislike แต่นี่ dislike น้อย dislike เดียวมั้งจะไม่แพ้แต่ตอนนี้คงจะได้ ไม่รู้ดิเพนนี่น่ารัก บอกเลย น่ารักจนกูไม่อยากพากอะ น่ารักจริงๆ <coughs> ตอนนั้นผมพิมพ์ว่าน่ารักจริงๆน่ารักจนผมไม่กล้าพากย์เพราะว่าเสียงเจ๊กเสียงน้องแกมาเป็นแบบโลลี่เลยอะ Hello ให้กูใช้เสียงนี้เหรอ ไม่เอาแน่ๆอันนี้ก็คืออีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ว่าต่อ เกือบไร้สาระแต่ต่อมาไม่มีสาระเลย จอห์นซีนาก็มา แต่ครั้งแรกที่พี่เขาเขียนนี่ จินซีน่า G J H I N แต่ชื่อจอมันคือ J O H N His name is John Cena แต่ต่อไปเลยต่อไปเขาก็ถามว่าทำไมพี่ยุคสลับยังกล้าสลับผิดอีกนะ ทำไมกลายเป็นตัวร้ายอยากให้พี่กลายเป็นคนดีเวลาสู้กับทหารจะได้ you can see me ตามจริง ทหารน่ะมันก็พวกเอเจนต์เบอร์นั่นแหละคงไม่สู้กันนะ แต่ถ้าให้พี่แกไป you can see me ใส่ไอ้พวกไอ้ดีเซติคอนคงไม่ใช่เรื่องอ่ะคงทำให้ได้ ผมก็ตอบไปเนี่ยยาวเหี้ยๆว่าอาจจะเป็นตัวดีในภายหลังเพราะว่า มันโดนหลอกใช้อะไรอย่างเงี้ยผมตอบไปเนี่ย มันก็ยาวๆไป โอเคผมก็ทดสอบไมค์ไปเรื่อยๆนะครับ สักครู่ครับ สว่างอยู่นะ อันนี้ เพื่อนคอมเมนต์มางงๆแค่นั้นเอง อันนี้ก็ อันนี้ก็ คนนึงก็รอพี่เอกอีกคนนึงก็ ไอคนเดิมอ่ะไอคนที่พูดถึงจอห์นซีน่าแหละ พูดมีสาระอีกแล้ว อันนี้เพื่อนร่วม channel เพื่อนผมอีกคนนึงซึ่ง แม่งไปอ่านหนังสือคนเดียวแล้วครับมันไม่อ่านไอ้ลง channel แล้วถ้าที่รู้นะ ไม่ได้คุยกับมันนานมาก อันนี้คอมเมนต์แรก ทำ 2-3 เดือนยอดวิว21แต่ตอนนี้ก็ ถือซะว่ามันก็น่าจะมาไกลอยู่นะช่วงเนี้ย มันเริ่มมารุ่งขึ้นแล้ว เพราะ จาก จำได้ว่าต้นเดือน25ตอนนี้มึงผ่านมาครึ่งเดือนก็เพิ่มมาอีก6ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่สบายๆชิวๆไม่ได้ว่า ทำอะไรแต่แค่ว่าอยากให้ถึง ไอ้นี่เร็วๆอยากให้ถึงกำหนดที่ว่า YouTube เขาตั้งไว้เร็วๆก่อนที่ว่าจะมียูทูบเบอร์คนไหนทำส้นตีนจนโดนผิดกฎอีกจน YouTube แก้บทอีก ตอนนี้ก็วันๆกับ Article 13ให้กฎไอ้บัญญัติข้อ13ของ UN ละเอ้ยไม่ใช่ UN ดิไอ้ EU EU ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้มันคืออะไร ไปหา ดูพวกพี่ชีวัตเนี้ย พี่ชีวัตพวก อะไรไอ้พีเจหมอก็เขาก็ทำให้เราเห็นแล้วเขาก็ให้ข้อมูลเราแล้วว่ามันคืออะไรโอเคหมด เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าหูฟัง หรือ หูฟัง ไมค์จากหูฟังตัวเนี้ยกับไอ้ตรงเนี้ยใครจะชนะ ผมจะได้คอมเมนต์ลงซาซาด้าหรือไม่อาจจะส่งคืนแล้วไปหาอันใหม่ ไม่รู้ดิ จะไปกันครับ มาลองทดสอบเกมนี้นะครับ ก็ต้องเคาะเรื่อยๆครับให้มันติดจริง โอเค ไอ้เหี้ยพอกูกดอัดแล้วมันแหลกไงวะ ลองหาปืนอื่นซิ มีกระสุนอยู่5 นัดโอเคลองดู ไม่กูใช้ก๊อกนี่แหละ โอเคแล้วเรามาเล่น story chapter 1แล้วยังไงด่านแรกมันก็ไม่มันให้เราปืนเล่นปืนพื้นฐานมันดีกว่า ยังไงมันก็เนาะ เนี่ย movement everything slow when are you not move ทุกอย่างจะช้าลงถ้าคุณหยุดเดิน เดี๋ยวมีเชด้วย มีปืนให้กูไหมแถวนี้ อยากมีปืนไว้ใช้มีไหมแถวนี้อยากเจอปืนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ร้องก็หัวยังเสือกร้องเลยนะกู นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำไมผมถึง ส่วนทุลุกลาว โอ้โอ มึงยิงมา ไอ้เหี้ยเฉียวกระสุนเล่น ฟึบโอ้โหมึงสโลว์อะไรขนาดนั้น พลิกก๊อก17เล็งยิง เป็นไรวะมาคารอบ10 นัดเอาไป หมดละ จบแค่นี้ โอเค โอเค มา ตัดไปตอนผมทดลองตรวจสอบนะครับไป โอเค สรุปว่าได้นะครับ ก็ หูฟังตัวนี้ใช้ได้ทั้งไมค์ทั้งลำโพงนะครับ ในตอนนี้ก็ใช้อยู่ ก็จบเพียงนี้แล้วนะครับสำหรับการ แกะกล่องนะครับคราวนี้แกะกล่องแล้วทดลองเลย อ้าว อีเวน กลัวเพลงเดิมดิ ไอสัตว์ไปไกลละ เพลง background ประจำตัวกู เพลง background ที่ channel กูใช้ตลอดไอ้เหี้ย โอเคงั้นจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ถ้าคุณชอบคลิปของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่เลยครับ กดแชร์ แชร์ไปเพื่อนของคุณ คนที่อยากให้เพื่อนคุณคิดเห็นว่าจะติหรือจะด่าไอ้เหี้ยดีๆนะครับ โอเค กดไปที่หน้า Channel กดไปที่ Subscribe นะครับ โอเค อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อทันการแจ้งเตือนของเรา เวลาที่เราลงคลิปใหม่นะครับ เพราะว่า Channel เราลงไม่เป็นเวลาอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย